สวัสดีค่ะ พบกับช่องหลายเมนูนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวก๋วยเตี๋ยวเรือยี่ห้อเลอรสนะคะ เริ่มแรกเราก็จะใส่น้ำไปประมาณ 350 ml นะคะ ตามข้างซองเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ เราสั่งมาเป็นเส้นเล็กค่ะ ส่วนข้างในซองก็จะมี นี่ค่ะ หน้าตาข้างในมันนะคะ เริ่มแรกเราก็ตั้งน้ำเสร็จเราก็ใส่ไอ้เครื่องเทศของมันลงไปนะคะ เขาบอกให้ใส่อันนี้ก่อนนะคะ ตามด้วยผงกะทิจ้า แล้วก็คนๆให้มันละลายนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ ใครมีหมูก็ใส่หมูด้วยก็ดีเนาะ แต่เรามีแค่ลูกชิ้นเราก็จะใส่แต่ลูกชิ้นค่ะ รอให้ลูกชิ้นสุกค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไปค่ะ ยี่ห้อนี้จะมีเส้นหมี่กับเส้นเล็กนะคะ เราชอบเส้นเล็กก็เลยสั่งมาแต่เส้นเล็กเนาะ รอให้จนเส้นมันนิ่มอะค่ะทุกคน นิ่มแค่ไหนก็แล้วแต่ตามต้องการเลยนะคะ เช็คเส้นอีกทีหนึ่งค่ะ พอเส้นได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ผักบุ้งก็ใช้ประมาณ 2-3 ก้านเนี่ยค่ะ แต่ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำเข้มข้นมากนะคะ ใส่เยอะก็ไม่จืดไม่จางค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาเทใส่ถ้วยกันค่ะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เขาเรียกอะไรน้ำพริกเหรอ อันนี้มันก็จะเผ็ดๆหน่อยค่ะ เขาแนะนำว่าให้ใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ามันจะเผ็ดมาก เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าใครที่กินเผ็ดน้อยก็อย่าใส่หมดนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แค่นี้ก็พร้อมทานแล้วนะคะ รสชาติเปรี้ยวเค็มหวาน ครบรสเลยค่ะ แทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ นี่นะคะ ไปหาซื้อกินกันได้ค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ